พี่เลือกนรกเพราะว่าพี่อยากเจอเพื่อนเก่าแล้วก็ชอบ adventure พี่ไปนรกแน่นอน
มัน adventure ยังไงครับพี่ต้อม
มันจะเป็นฐานไงเป็นฐานแบบกระทะทองแดงฐานแบบไอ้นี้ไล่ทีมเราก็วิ่งหนีมันเหมือนกับเราได้
ในลอง
adventure ตลอดแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมไปด้วยกันเล่นด้วยกันเหมือน กับ
Squid Game
เหมือนเป็นการย้อนกลับไป
พี่ต้อมครับคิดว่านรกกับสวรรค์มีจริงไหมครับ
คิดว่ามีจริงไหมเหรอเออตอบยากมากเลยคิดว่า อันนี้เราพิสูจน์ไม่ได้อะแล้วมันคงไม่มีใครพิสูจน์ได้ด้วย ตายได้ทีเดียวใช่ไหม คิดว่า มีจริง
แล้วพี่ต้อมเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับ ทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำเลวตกนรกพี่ต้อมคิดยังไงกับคำพูดพวกนี้ครับ
อันเนี้ยเคยได้ยินอยู่แล้วเชื่อว่าใครๆก็ได้ยิน แต่ถามว่าเชื่อไหมตอบได้เลยว่าเชื่อเพราะว่า มันมีเรื่องนรกสวรรค์มาตั้งแต่แรกเนาะเราก็เชื่อตามๆกันมาแล้วรู้สึกว่าคือถามว่ามันพิสูจน์ไม่ได้แหละแต่ถามว่าทำไมถึงเชื่อเพราะว่า มันคงเป็นสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นให้เรา ตีกรอบตัวเองไม่ให้ทำอะไรไม่ดีละกันอย่างน้อยเราก็มีจิตสำนึก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เชื่อเพราะว่าเราเชื่อในกฎแห่งกรรมมากกว่า ก็เลยอยากจะทำให้ตัวเองเชื่อนะครับว่ามันมีจริงแต่จริงๆนอกเหนือกว่านั้นแล้วอ่ะผมว่ามันไม่จำเป็นต้องรอถึงขั้นว่าเราไปจากโลกนี้แล้วมันจะขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรกหรอกคือจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันว่าทำไมถึงเชื่อเรื่องนี้มากๆว่าทำไมทำดีเราได้ดีทำชั่วเราได้ชั่วคือตอนสมัยเรียนอ่ะผมมีเพื่อนอยู่เนาะ ที่ เขาอ่ะชอบไปมีเรื่องชกต่อยแล้วก็ไปรุมเขาอะไรเงี้ยแล้วก็สมัยก่อนเนาะไม่แน่ใจรู้จักกันไหมแบบโซโล ที่เอาไว้ล็อกล้ออ่ะ
รู้จักครับ
เขาอ่ะเอาเหล็กตรงปลายๆเนี่ยไปตีหัวคนนั้นจนแบบ อาการไม่ดีแล้วกันอาการหนัก อันนั้นคือช่วงประมาณม.ปลาย หลังจากนั้นน่ะพอเข้ามหาลัยปีแรก เขาก็ไปมีเรื่องกับแก๊งแก๊งหนึ่ง ซึ่ง ก็มีเรื่องชุลมุนกันแล้วเขาก็โดนโซโลเนี่ย ตีหัวเหมือนกันแต่คนที่เขาโดนตีหัวคือเขาไม่ได้โดนคู่แบบ คู่อีกฝั่งหนึ่งตีหัวนะเขาโดนเพื่อนตัวเองนี่แหละตีเพราะตีผิดพลาดเหมือนกันเลย แล้วจริงๆคนเนี้ยต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่เขาเป็นคนแบบนิสัยไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วเป็นคนแบบชอบขโมยเป็นคนแบบชอบแบบรังแกรุ่นน้องเป็นคนอะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่า ตอนเนี้ยเขาก็แบบเหมือนกลายเป็นคนแบบจะพูดไงไม่ค่อยสมบูรณ์ไปเลยประมาณนี้ ก็เหมือนกับว่าพอเรารู้จักเขามาตั้งนานเราก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับเป็นผลกรรมที่เขาได้รับไปในชาตินี้แบบตามมาเร็วมากอะไรที่เขาเคยทำกับคนอื่นอ่ะมันกลายเป็นว่ามันก็กลับมาหาเขาหมดเลย ไม่ว่าจริงๆมันมีหลายเรื่องเนาะแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ การไปทำร้ายคนอื่น การแกล้งคนอื่น การ ไป แบบแย่งแฟนคนอื่นอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าเขาสิ่งที่เขาทำมาเมื่อก่อนอะ มันตีกลับมาหาเขาหมดเลย เขาไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งแบบ ครอบครัวเงินทองอะไรเงี้ย คือมันหายไปหมดเลย เพราะว่าเขาก็ขี้ขโมย เขาก็อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเลย ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีที่มันสามารถเอามายกตัวอย่างได้ เพราะว่า มันค่อนข้างเห็นชัดมากสำหรับผมเนาะ มันก็เลยแบบทำให้เป็นเรื่องที่เตือนใจเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งแบบ บางคนน่ะที่ผมเจอก็คือเป็นเพื่อนเหมือนกันนี่แหละ ก็ชอบมีเรื่องชกต่อยเหมือนกัน ชอบไปมีเรื่องกับคนอื่น ชอบแบบตีรันฟันแทงคนอื่นอะไรเงี้ย บางทีเกิดอุบัติเหตุอ่ะ เขาขับรถมาดีๆนะ ไม่ได้มีอะไรเลย รถชนกัน อีกคันนึงไปชนเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ามาทับเขาอ่ะ แล้วเขาก็ไปเลยอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องกับที่เขาทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นมาเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่คือช่วงที่ผมเรียนมา มันจะมีเพื่อนกลุ่มที่แบบชอบรังแกคนอื่นแล้วกัน นิสัยไม่ค่อยดี ตอนเนี้ยแทบจะทุกคนน่ะได้รับกรรมกับสิ่งที่ตัวเองทำมาหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเตือนใจว่าเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องไม่ดี หรือทำอะไรไม่ดี หรือว่า เอาเปรียบคนอื่น แกล้งคนอื่น ทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันคงไม่ต้องรอไปแล้ว ลงนรกขึ้นสวรรค์น่ะ เอาแค่ตรงเนี้ยผมว่ามันก็ตามทันละ
พี่ต้อมเลือกได้เนี่ยจะไปสวรรค์หรือนรกครับ
คือทุกคนน่าจะตอบสวรรค์แน่นอน แต่สำหรับพี่เนี่ย พี่เลือกนรก เพราะว่าพี่อยากเจอเพื่อนเก่า แล้วก็ชอบ adventure พี่ไปนรกแน่นอน
มัน adventure ยังไงครับพี่ต้อม
มันจะเป็นฐานไง
ในลอง
เป็นฐานแบบกระทะทองแดง ฐานแบบไอ้นี้ไล่ทีมเราก็วิ่งหนี มันเหมือนกับเราได้ adventure ตลอด แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมไปด้วยกัน เล่นด้วยกัน
สควิดเกม
เหมือนเป็นการย้อนกลับไป แต่อันนี้ล้อเล่น จริงๆแล้วแน่นอนคือจากที่เขาเล่ามาเราก็คงอยากจะไปสวรรค์แหละเนาะ คือมันก็คงไปจุดที่แบบสงบ แล้วก็ไปเจออะไรที่แบบสบายใจสบายอะไรอย่างนี้เนาะ ไอ้เมื่อกี้พูดเล่นนะครับ ก็ยังไงอะ ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ใครที่แบบ กลับใจได้ ตอนนี้ทำไม่ดีอะไรเงี้ย อะไรผ่านๆมาก็ตอนนี้ก็ทำดีไปนะครับ ก็จะได้แบบขึ้นสวรรค์เนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่า กรรมหรือว่าอะไรเงี้ยมันตามทันอยู่แล้วแหละ ชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก เรื่องที่ผมเล่าเมื่อกี้ผมหวังว่าแบบมันจะเป็นแบบประโยชน์อุทาหรณ์อะไรได้เนาะ ที่แบบ อาจจะฉุดคิดได้บ้างอะไรเงี้ย อาจจะเป็นประโยชน์กับใครนะครับ ก็ไอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบผมมาแชร์เนาะตามประสบการณ์ แล้วก็เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมแบบ ตีกรอบชีวิตตัวเองให้แบบมันดีขึ้นแล้วกัน ให้แบบใช้ชีวิตแบบระวังไม่ประมาท แบบกลับใจได้แล้วกัน เหมือนคิดได้ โดยที่แบบมีประสบการณ์มาจากคนรอบตัวเนาะ ก็หวังว่าแบบจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ฟังเนาะ หรือว่าถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ ก็ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ